ค่ะ
เป็นยังไงครับคุณหลินครับช่วงนี้เป็นยังไงบ้างที่ทางภาคใต้ ในเรื่องของธุรกิจ ได้ข่าวว่ามีกระแสฮือฮา ตื่นเต้นกันมากทีเดียวแล้วก็ที่สำคัญคือคู่แข่งก็รุกแบบชนิดที่ว่ารัสเซียล้อมยูเครนเลย แต่ก็ไม่สามารถที่จะตีแตกได้เนื่องจากว่าอาวุธของเราแข็ง จริงไหมครับคุณหลินครับ
ค่ะอาจารย์ใช่ค่ะ
อืมแบบเปรียบเทียบไปกับเรื่องนู้นเลย
กำแพงเนี้ย นะคะ
ครับ
ไม่ใช่มีแค่คุณหลินคนเดียวนะคะ
ครับ
คุณหลินมีแค่ เอ่อถ้าถามว่าเกราะป้องกันจริงๆนะคะเกิดจากทีมงาน
ครับ
ที่คอยดูแลกัน
ครับ
ของเราเนี่ยจะไม่มีคำว่า upline sideline นะคะ
อืมอืม
ทุกๆจังหวัดนะคะ ไม่ว่าใครเข้ามาปรึกษาเราก็ ต้องทำให้อิกระทึกคึกโครมเพราะเราคือพี่น้องฟ้าหลวง
ครับ
จะไม่ว่าอยู่เหนือ ก็เชิญมาปรึกษาได้ว่าเอ๊ะทำไมคุณหลินวันวันหนึ่งเนี่ยวันนี้นะคะขายออกได้สามลังนะคะ
ครับโอ้โห
ได้กี่คะแนนนะคะ
ครับ
ทำเองทุกอย่างก็จะคอยดูควบคุมอ้าวผู้นำคนนี้วันนี้รักษายอดไหม นะคะ
อืมครับ
การที่เราให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ มันจะเป็นไม่ไม่ใช่ว่ามีขอบเขตนะคะ
อืม
เรารักทุกคน
ครับผม
เราดูแลทุกคน
อืม
ส่วนตัวเราเนี่ยจะพุ่งไปอยู่ตรงไหนเราก็ต้องมีองค์กรนะคะ
ครับ อืมครับ
เทวดาของหลินก็คือลูกทีมนะคะ
โอ้โห
นั่นคือเทวดาที่สุดยอดเลยนะคะ
สุดยอดมากคำคำนี้ต้องบอกว่า
ค่ะตัวเราเองเนี่ยต่อให้
กิน
จะเป็นเจ้าของบริษัทนะคะดิฉันเป็นเจ้าของบริษัทผลิตโรงงานเสื้อผ้าแล้วก็เป็นเจ้าของ
ครับ อืม
ผลิตนำเข้าเนี่ยก็คือจากมาเลเซียนะคะคือสบู่อโมเล่เป็นเจ้าของ
ครับ
เจ้าของบริษัทของแล้วนะคะแต่ถามว่า
ครับ ครับครับ
เออเรามาอยู่ฟ้าหลวงเราประทับใจอะไร นะคะ เครื่องมือของเราคืออะไรรู้ไหมคะ
อืม
ระดับที่หนึ่ง คือสินค้า นะคะเราจะพลาดไม่ได้ นะคะเราจะนั่งมอเตอร์ไซค์เราจะนั่งจักรยานหรือเรา
ครับ
จะไปไหนเราก็นำติดมือไปด้วย นั่นคือเครื่องมือที่เราจะต้องไปใช้ทำมาหากิน
ครับ
แต่เครื่องมือที่สองจงจำไว้ว่า
ครับ
อย่าไปมองคนในการแต่งตัวและคำพูดนะคะ
อืม
ทุกคนสามารถเป็น
ครับ
เป็นกำแพงกั้นเราได้หมดเลยค่ะ นะคะ
ครับผม
จากกำแพงเล็กๆก็จะก่ออิฐขึ้นเป็นกำแพงที่เคยเห็นกำแพงเมืองจีนไหมคะคุณหลินฝันแบบนั้นตลอดเลยค่ะ
ครับครับ